สำหรับโรเบิร์ตนะครับ มันเหมือนคนในครอบครัว เบิร์ตว่าหนึ่งผมว่าหนึ่งผมว่าสองเบิร์ตว่าสองเราไม่เคยขัดแย้งกันเลย15 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาครับ เราก็จะบอกกันตั้งแต่ตอนที่เบิร์ตยังอยู่อยู่แล้วนะครับว่า เราจะไม่ทิ้งกันนะฮะถึงแม้ตอนนี้เบิร์ตไม่อยู่แล้วเบิร์ตไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าจะเป็น ครอบครัว เป็นภรรยานะครับเป็นลูก เราจะดูแลอย่างดีครับบริษัทฮาทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่บอลพี่ตั๊กหรือทุกๆคนนะครับที่เคยดูแลอยู่ตอนเบิร์ดมีชีวิตอยู่เราก็จะดูแลกันต่อไปเพราะเราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันครับ
พี่เบิร์ดคือผู้ชายที่ เก่ง มีความสามารถ ตัวผมเองยังใช้คำแค่ว่านักแสดง แต่พี่เบิร์ดคือศิลปิน ปูได้ชงได้ดิ้นได้เล่นเองตบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ชาติหน้าฉันใด หากพี่เบิร์ดเกิดมาอีก ขอให้มาเป็นศิลปินตลกแบบนี้ พี่เบิร์ดคือไอดอลผมขอให้พี่อยู่บนสวงสวรรค์ ขอให้พี่มีแต่เราเทวดานางฟ้าคอยสร้างความสุขให้พี่ เหมือนตอนที่พี่สร้างความสุข ให้กับทุกๆคนให้กับแฟนคลับทุกคน ให้กับคนไทยได้มีรอยยิ้มได้มีความสุขได้มีเสียงหัวเราะ หลับให้สบายครับ อยู่บนสวรรค์ให้มีความสุข ขอให้พี่เบิร์ดไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ ใครว่ากูเหมือนลิงวะ ไม่ใช่ คนนี้หน้าตาเว้ยได้บ้าเปล่าใครบอกหน้ากูเหมือนโจร ถึงหน้าจะเหมือนโจรแต่ก็อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
นี่ อ้อยอิงอ้อยอิง ทัศนัยภูวดลเดินให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อยได้ไหมเดินเหมือนคนใกล้จะตาย
ผมขอโทษครับคุณแม่
หุบปาก อย่าเรียกฉันว่าแม่ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ต่อหน้าคนห้ามเรียกฉันว่าแม่
แต่แม่ก็คือแม่นะครับ
อย่าพูดแบบนี้ จำใส่กระลาหัวแกเอาไว้ อย่าเรียกฉันว่าแม่โดยเด็ดขาด
แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมไม่อยากแต่งงานครับ
ทัศนัย ทัศนัย
ใจเย็นๆนะคะบุญยืน
ฉันบอกกับแกกี่ครั้ง
ลูกอยู่ทางนู้น จำใส่กะลาหัวเอาไว้แกห้ามเรียกฉันว่าแม่ แล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์จะเรียกเขาว่าพ่อฉันถึงต้องการให้แกแต่งงานเพื่อให้แกได้ไปพ้นจากฉันกับคุณบุญยืนเขา
ทำไมต้องผลักไสผมด้วยครับแม่
หุบปาก อย่าเรียกฉันว่าแม่โดยเด็ดขาด
แต่ผมเป็นลูก
ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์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 
ฉันจะขอรับผิดลงทันฉัน ให้มันสาสมกับความโกรธของคุณเถิดค่ะ
แม่
มึงไม่ใช่ลูกกู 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 กูไม่มีลูกแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงหน้ามาคนเดียวว่ะ ลงโทษฉันเถอะข้าบุญยืน
ลงทัน
ไม่คุณแม่ไม่ครับคุณแม่เอา โอ้ยกูบอกกี่ครั้งแล้วมึงไม่จำตบแล้วตบแล้ว
ลงทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ย เจนนิเฟอร์
เฮ้ยคุณคิคาปู
ขี้คำมึงเนี่ย
ตายแล้วนี่พ้นโทษมาเหรอ
เพิ่งกลับจากต่างประเทศมาเหรอ
อ๋อเหรอคะ วิตายแล้วคุณ
แล้วเรื่องที่เราสัญญากันเอาไว้
เหมือนเดิมค่ะถ้าคุณโดนฉันประกันตลอดแล้วค่ะ
ไม่ใช่
อะไรคะ
เรื่องที่เราสัญญากันเอาไว้
วิตายแล้วคุณนาย นี่คุณมีทองทำไมคุณไม่ใส่ล่ะคะ
อ๋อ มันคันค่ะ
วิตายแล้วคุณแพ้เหรอ
มันปลอม
คุณนายนี่ถ่อมตนตลอดเลย
ว้ายหิ้วมาตั้งนาน ไม่ได้อะไรเลย
สวัสดีค่ะ คุณนาสเตฟานี
อย่าเรียกนะสิ มาลูกมาเรียกแม่เลยโอ้ แจำเลยแจำเลย
ขอโทษครับ พี่เป็นใครกันครับเนี่ยมาทำไมในร้านผมอะฮะ
เจ้ามีตาหามีแววไหมท่านผู้นี้ คือ ท่านเปา
พี่เปาไหนเนี่ย
เป่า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 
มีแม่นางนางหนึ่งเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
ท่านก็เลยจะมาว่าความที่นี่สดๆกันตรงนี้เลยเหรอ
สดๆตรง
ไรแล้วสิ่งที่พึ่งถึงได้มาถึงท่าน เลื่อมใส
ขอบคุณ คนอย่างข้าท่านเปาผู้ผดุงความยุติธรรม
คงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขา
เลื่อมใส
ของกู
เจอท่านเปาก็ดีแล้วขอบาปบริสุทธิ์สักเพลงนะครับ
คนเราหญิงชายทั้งหลาย
เฮ้ย
มีเพศผู้เพศแม่และมีกระเทย
มาดอท่านเปา
ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ
กูก็ไปนอนโรงแรมกับเมียมึงว่ะ
กูก็ไปนอนโรงแรมกับเมียมึงนะ
เมียพวกมึงสองคนเป็นคนดอก
เป็นคนอยากลอง
นำมันไปตัดหัว
เลื่อมใส
นี่เกียร์ข้ามยังเลื่อมใส ของซุนเชอร์ ท่านลองเล่ามาสิเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง
ข้าน้อยพร้อมชี้แจง สังเสยเหมียงจากจินจาปาจิฮาปาจิจะอยู่ไหมครับ โอ้ย
อะไรอ่ะ
ร้องไอ้ยังตีได้อีกเหรอ
มันก็ต้องรับนิ้วเคยดูไหมแล้ว
โอ้โหยังไม่มากลางไอ้มากลาง
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี